ครับ สวัสดีครับพบกับเราอีกครั้งนะครับนครปฐมโฟล์คลิฟต์นะครับแปดแปดแปด ก็วันนี้พบกับผมนะครับเซลล์ใหม่นะนะครับหรือว่าคนใหม่ก็วันนี้มีรถมาแนะนำนะครับอ่านี่เป็นรถแบบเตรียมส่งมอบนะครับรถยนต์ดีเซลสามตันนะครับเป็นแบรนด์ของอันดับหนึ่งของของจีนเลยนะนะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่นะครับต้องการที่งบประมาณที่จำกัดนะครับประหยัดนะครับนะครับแล้วก็ได้ในราคาที่ ใกล้เคียงกับมือสองของญี่ปุ่นเลยนำเข้าแต่เราได้มือหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาตอนท้ายนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับอุปกรณ์ safety ไฟนะครับครบเลยนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ กระจก มองหลังแบบนูนด้วยนะครับเบาะ นะครับเข็มขัดนิรภัยนะครับ แล้วก็นะครับไฟนะครับไฟด้านหน้านะครับเห็นไหมครับอ่าให้เป็นไฟ แอล อี ดี มาเลยนะครับไฟหน้านะครับสำหรับใช้งานในช่วงของค่ำคืนนะครับ สนนราคานะครับอันนี้ใช้งบประมาณนะครับประมาณสามสิบ หมื่นหรือสามแสนนิดๆเท่านั้นเองนะครับก็สามารถได้รถใหม่นะครับขนาดสามตันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากับราคาเนี้ยเรียกคุ้มค่ามากๆเลยนะครับแล้วก็ใช้ไปยาวๆเลยนะพวกพวกนี้นะครับอายุการใช้งานเนี่ยนะครับห้าปีสิบปีขึ้นไปและถ้าได้รับการดูแลดีๆนะครับ maintenance ดีๆก็สามารถใช้งานได้นะครับยาวนานเลยเพราะนั้นแล้วนะครับใครสนใจนะครับสเปคแบบนี้นะครับรถใหม่นะนครปฐมโฟล์คลิฟต์เราก็มีจัดจำหน่ายนะครับ สอบถามได้เลยนะครับจะเป็นรถไฟฟ้านะครับยืนขับนั่งขับหรือจะเช่ารายวันรายเดือนรายปีนะครับติดต่อเข้ามาเลยครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้ด้านล่างนะครับนะแล้วก็ช่องทางโซเชียลทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกดคอมเมนต์กดติดตามกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ